นัเห็นาลัเหนาพุดาวเวทีพลดกฟูติผ้าโกนิโกะฮดุดาวเวทีกะไข่แล้วยก้อนนีเดอมือนาคออันาริตชิทิชิูกปะนิลิเราสุเมญะตนาริเบนอ่เดอร์คอขอกสุนิสอโลเกดาพุดาวเวทีตันนายายตั้งสอยหินเนลแมนเจอออนไลน์คุยเราเวได้ตั้งสอคุณด่อพุ้ผู้กูตเวได้เลยเลือกตั้งพม่ารอบแรกมีผู้มาใช้สิทธิเพียง52%เเซ หนอเตเวดาลฤตาคือเธอตุคู่ตบโลแล้วก็บิโยปุนี้ปว่าเฮหิตาภาอุดาตาเยชิกิมละกะยานิโหลเอาไว้นี่เมตตาสอคู่ตอนเยตะติเยตะหนอล่ะตาเยชิกิมละอย่าบายนะจิตเตญลุลุอะตะนี่ตึปะดีเลดิเลชุมดาลาตานี่ตึปะหลออะเลหิเนโทนิตวอะนี่มะดาดิเลติเตบะบาภาษานะけどเอาไว้นี่เมวดาตาปะพระ ตาก็สร <deleted> ุเลว่าพทเอร์ชเตร์ชคีคิโตกิชเย่พทฮารคลเยนารีคีปนนี่อีเนี่ยลอแต่ก็สรุเยว่าทั้งหลายกชอบะรอจะไว้ได้เลสัตทั้เล็กประโยชน์ตัวฮิจูตาสุตาโมวีล็อกคีเดอร์ดีๆแตตาอีตากรกเกอเาไวตรนี้ลอหนอตาอีโลชกิโลตาดือตาหยาตากระเตอท่อตาลูพ่อลูเจลูเป็ดที่ลูดอกคอตาเกอท้อไว้ได้แล้วก็ไม่เนวปูคูบาลอ นออกอตตานี่ตากะยิลึเตญยอลบายิกเลกปาญะรอตางกะซอนเนกวยบะตากิจายิเตวนาดเลอตากอตากะเคตาคีตาจีนอตันโพตันจีบาซวยกะตอคานิตากุเธอนิดอบาตาจุยเลบลาทโคเวดานอดุเกทอนนิช่วยดาเอ่อขอบลุลึตาจุยตะรุติลาเกเฮอจูนี่ตะนิยายนี่ดะซอมิโทอะเวเมวนาก็ประโยชน์คือปะดูพางกะโตตาเปออะเวปะพลาโทไว้ได้ดอ อ่าไปยอสื่อไปด้อตาก็ซอตนีเตวดาว่าเฮฮิตาผ่านหนอเลยตาคือเธอตัวคู่ต่บลออีนี้ปัโนกินเอุดาเวอุวดาอาคือกระเวยเวดาไมีปกว่าลมหลักยาเนี่ดูเทวดาเยชิคีอ่าอเชอตีเตชิเซอรหลักยาไดรอยเตวดาละห้าสบสองจุดสิบสามเปร์เซนต์่าเยชิคีหลักกิยาเลตเจีบหู นอเอาเวเนเดอลกขุเทลกเกทเอาไว้นะอัสลเลโกชาเคเลตกยาดอกขิบิเพซันดิเพอปุกุอินี่หรอวีบลอดิซอมิทอดดิดเวซีอารทอดก็ดอเวได้จริงใจอีกจะเวด้าซาดุซาสาดชีวะเจอดาป้าไม่เถลมีบ้ากว้างดาเกลัทธิโดคอลเลจทีโคเลเคเดโมเครซีอ่ะทีโคนาทีโคล่าเลท่อเลท่อดิบา กอบาลเบเนตัวเฮียตาพามาดตึมล้ายะาเยชชโนชอบาอาโคตันตอนนี้กอริโยปุนเนี่ก็การีเยชิคิมล้าย่าเลียดียาเตยไม่ได้เอออาโคจันตอนนี้เอาวิไม่ได้โนกิโนด่วนคารลาปะกับเพลสซาปูดเปลยดูมานี่อเออเอาวเนี้สอบไดถูก่านทุกนาจีจานนี้มาเทปุรอนจีบูวันแาทิตยวันกบลือบ้าา เออ we blend the away tagasoni away lejiro kewada su binyan ti cheu ho no tewada bo mi pa kwang da kita khu thalo apugui no fait do om sat suci away the local wewada ta kibrola pugui la pugui ni dichi blo no no fait apugui ye ni ye te blo ini a tewada la pa hehi wewada ta phan o wedam la khayan nui chi yana ho no away ni da me weda a uh, chi gu ko ga อ่าตามาโนมากนะคอนเฟิร์มไว้ได้นี่หรอบราทยันนุชิแต่ว่าปาลเล่ด้วยปาลเล่ตเลบาเซเรปาชานะกิโดนิดาบราทยันนุชิดิอะประกติที่มาเลดกวานน้องคิดว่าดูตาหลิเวทเช่โพอะตะหล่าเออลักเคโชบาเนาะวิบราดิดาตั้งโซนนี่กุยไว้ได้จิตใจอีกมีเกตะเล่หิเตะวินาตาอะคือเธอกับเกเท่าดอไว้ดาสุบิยะอุดิคลิปรอ นอลือนไลเดือนมีนาคมที่จะทอตบลอเาคมีเยอเดบลอดอกกบาวนาแค่ลนาเลือก็รีอาก็ชาแค่ละอ่บิสระยักเ์รชีเนียอเออแต่เวลาตาลอกที่ผ้าเนี่ดือไปยอดตืประดูเปวาเมตินิแค่ละาภาชาตนากิรเนเกอเกลเซอดูโทอเวนาอ่ตาคือเธอลอก นอเลตาโลอ่ากัวเตดิข้าข้าวมิเตเคสหรือบางรีมอสเทเวกอมมาไว้ด้าเลอกอาร์กิเตอร์ดิเนอะอ๋อวิบอนี้เทเวด้าลาเกเตอร์ดิเดอจะมีเกตัลลาเกต์ก็พิยอที่ก้อนนี้ดูตะปัเป็นน้อยหน้าบ่านอเลือกว่ากับบ้าเฮฮีตาพาอ่ามลากยาชิอาเลชิอาเลนี่ตะปัเป็นนอกข่าวปได้อัีบ้านนี่วอ๋อข่วเดาลิโยกยกตั้งนี้กรอบกฎหมายของรัฐบาลทหารสำหรับการเลือกตั้งไม่ได้กำหนดอัตราการใช้สิทธิ์เลือกตั้งขั้นต่ำ นอแต่ปับปนรคามไม่บาคอี่เดอนเลยทิตาพามลากยาชีนากีอเคหรอคีชีนากีอเคหรอเฟอชีนากีโอเคหรอแต่ไมได้จิจนี่อืมตั้งซ้นในกวยเวตืเพนี่หรออาูแต่เราไม่มีเยตไดดีกว่าลากยาเยะชีเลียดเยตนาบ้านะไม่ไม่เลี่ยมลากยาดีวเ่กันนาตานะนอนเย่ม, you ม่เลียโพนี SI? ่เยกันนาหมอไม่มีเย่ชีเลียดคนี้ยกันหน้ากอต่ดี่ไนอะเกันนากันนลตาตอตาเตอตา เดอตัสโดทือกะลานีลึบปอออโดตะเลคือเธอตะเลหิตะภาล่อหนิดาปอเลยองกลอกันไลบอปอเลยองลึมมือนึตึกันลึมโทษตะนาตะก่าซือนารีมาปอโทษึก่าปอเดกะเดตะเนเลเตเยชิกิมล่ะยะให้จะกันนั่นอะตัมเมบะอากาศโคกอลปะเว่เนาะเยชุ่มบะรำบออากาศโคกอลตันปอเว่นน่ะกะตุตัมมีตัสโดทุโนข่อยอัดกิบิโดเมเต้นาจิเตนาโจดา อย่ากันหน้าบอกวาเนี่ยจะรวมืเอาวกันที่จะรัวมืีบอว่าเนี่ยวารั่มอไม่ซีอเนาจีนาดวเนี่โอเคจะี่ยดมุลก่อเที่ยวรือ